เกียร์เกียร์ใช้สายดึงเอา
ใช้สายดึงนะครับผมอ่า อันนี้ก็ยังเป็นภายในเดิมๆอยู่เลยมงไม้ ตอนนี้ก็เดิมๆแห้งๆเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นมิตซู ผมจะตามป่าไปถ่ายไม่ใช่ ผมอยากได้ผมอยากได้งานไง
ทำยูทูบมาทำยูทูบดูสิแรงไม่แรงรถของตัวเอง
ครับสวัสดีครับอากู๋คอกซิ่งนะครับวันนี้อากูก็จะพามาดูรถ เก้าสิบ ในตำนานนะครับที่เรายังใช้งานกันอยู่นะครับ ก็ จะเป็นรถประมาณนี้ครับ ซึ่งรถพวกนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ เป็นของชาวไร่ชาวสวนที่เขายังใช้งานกัน ใส่เพลาลอย เติมแหนบนะครับ เป็นรถเก่าที่ยังมีคุณค่าที่ หลายๆคนก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาแล้วครับแต่ว่า แถบทางระยองทางจันทร์ก็ยังใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวอากูก็จะถ่ายให้ดูหลายๆคันนะครับ มันก็คันรุ่นนี้ก็น่าจะเป็น Big M ช่วงละ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูหลายๆคันนะครับมีอีซูมี โตต้า นี่ก็เป็น Big M นะครับ สีสวยเลยสีแห้งๆโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอากูถ่ายเดี๋ยวมีคันอื่นเข้ามาเดี๋ยวอากูถ่ายดูอีกทีเนาะ โอเคครับ โอเคเจอเจอเจ้าของแล้วแต่ว่าคุณลุงเขาไม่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 อยากให้ถ่ายหน้าเนาะก็งั้นขอดูรถคุณลุงแล้วกัน งั้นเดี๋ยวผม เอ่อขอดูรถนิดนึงอันนี้ของคุณลุงก็แหนบแหนบสิบล้อเนาะ ไอ้แหนบอะไรแหนบแหนบผ่านเทรลเลอร์เหรอครับ
แต่ขายขึ้นเลย
แหนบผ่านเทรลเลอร์แล้วก็โช้คโช้คก็เป็นโช้คหน้าพวกสิบล้อเนาะ
อ่า
อืมใส่เพลาใส่เพลาวีโก้ ดามกตีบนล่างแล้วก็ คันนี้มีมีเกียร์ slow
มีสโล
มีเกียร์ slow ครับ เดี๋ยว ถ่ายไปให้อ่า เพื่อนๆน้องๆรุ่นหลังๆดูว่าเนี่ยรถที่ยังเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตแล้วเรายังใช้งานได้จริงนะ ที่คุณลุงยังใช้อยู่ประจำ นะครับในการวิ่งงาน ก็ เป็น Big M เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูดูนะหน้ารถนิดนึงนะเดี๋ยวดูว่ามันเป็นเกียร์ slow แล้วขนาดไหนเพราะว่า
เกียร์สายเกียร์ใช้สายดึงเอา
ล็อกล็อกไฟครับ
เกียร์เกียร์ใช้สายดึงเอา
ใช้สายดึงครับ
ครับผม
โอ้อ่า อันนี้ก็ยังเป็นภายในเดิมๆอยู่เลยมงไม้ standard บิ๊กเอ็ม อ๋อใช้สายดึงเอาเหรอครับ
ครับใช้สาย
อ๋อเป็นสายดึงอันนี้เป็นสายเกียร์ slow ของของ ของคุณลุงนะครับ สำหรับวิ่งใช้งานในไร่เวลาใส่ slow แล้วมันคุณลุงบอกว่ามัน มันเดินดีกว่าที่ไม่มีเพราะว่ามันคือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องเร่งใช่ไหมครับถ้าเป็นไม่มี slow บางทีเราต้องไปประคองคลัตช์ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้ามี slow นี่เหมือนกับว่าเราก็ปล่อยคันเร่งมันก็เดินดุ๊บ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 ของไปเหมือน
อ่าไม่ต้องเดิน ไปเลย
four wheel อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
อืมเจ๋งอยู่นะ เดี๋ยวขอดูเครื่องนี้นึงนะครับ อันนี้ ว้า
ยังเปิด
อ๋อ
สองเจ็ด
เป็นสองเจ็ดแล้วก็เรา
โบแซด
โบแซด อืมนี่ครับเครื่องยนต์ เป็นรถที่ยังสวยอยู่นะครับถึงสีสีจะไม่ได้เลี่ยมแต่ว่าก็ถือว่าเป็น เป็นสีแห้งๆเดิมๆบางๆยังไม่ ไม่เคยโดนน่าจะไม่เคยโดนสีแห้งๆโรงงานเลย นี่ก็เทอร์โบครับเทอร์โบแซด นะครับตัว น้องๆรุ่นหลังนะครับดูไว้ว่าเป็นแนวทางเผื่อแบบ ไม่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่ครับรถเก่าก็ถ้าเราเซ็ตดีๆเราก็ใช้งานได้นะครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็นรถที่บางคนก็ ละเลยเขาไปแล้วนะครับไม่ได้เอาเขามาใช้งานเท่าไหร่ อันนี้ก็ทำแต่เซ็ตเทอร์โบอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เทอร์โบเดียว
เทอร์โบอย่างเดียว เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องนอกใช่ไหมครับ เครื่องนอก วางใหม่ครับเป็นเครื่องสองเจ็ดเครื่องนอกนะครับ เอ ก็คันนี้ก็เป็นกระบะเลด บาเลด แต่น่าสนใจคันนี้ก็คือมันมีมันเป็นเกียร์ slow มันเป็นแนวทางที่ดีเลยสำหรับรถที่แบบ แล้ววิ่งหลังถนนมันมันก็ไม่เกี่ยวนะเราปลดแล้วก็แล้วใช่ไหมครับช่วงส่วนของคนท้ายก็ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อแต่ว่ามันจะดีเวลาเราเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยอย่างว่าแหละมันมันจะไปมันตึ้งตึ้งนะ โอเคครับ ครับโอเคไงเดี๋ยวคันนี้ก็อาตู่ก็ขายดูประมาณนี้นะเดี๋ยวเผื่อมีรถ เอ่อรุ่นอื่นเข้ามาเดี๋ยวอาตู่จะก็จะไปขอพวก คุณลุงป้าป่าเขาดูนะว่าเขาใช้รถรุ่นไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวคุณลุงเขาก็จะไปขึ้นงานมาให้ดูนะครับว่าเขาแบกได้จริงขนาดไหนเดี๋ยวรออีกทีเดี๋ยวรอคุณลุงกลับมาถึงไร่ก่อน โอเคครับ นี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งคันในตำนานนะครับ เป็นมิตซูไซโคน แอล สองร้อยกระบะเลดเข้าลอย ตอนนี้ก็เดิมๆแห้งๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมิตซู ถ่ายไปลง YouTube หน่อยป๋า จะให้น้องๆรุ่นหลังๆดูครับ
ได้เรา
ว่ามันเป็นรถในตำนานอยู่ว่ามัน
เราอะ
มันมันแถวบ้านมันไม่มีใช้มันไม่เอามาใช้กันแล้วไงอันนี้เรายังใช้งาน
เนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผุไปแล้ว
ครับ นี่อันนี้ก็ยังเดิมๆบางๆเหมือนกัน
เดิม
ครับเครื่องเดิมๆเลย นี่ก็คือยังเดิมๆนะครับต้องบ่งบอเดิม เดิมโรงงานเลยนะครับเป็นสไตล์นี้เลยนะของไซโคนเนี่ย เนี่ยเดิมจริงๆนะนี่เดิมยันพวงมาลัยเลย เดิมหมดเลยนะครับ
พวงอะไรยังไม่เสียหรอก
ใช่ใช่อันนี้ก็เดิมมิตซูเลย
แล้วมาทุบมาทุบพ่วง
อันนี้ต้องไปใส่เพลาลอยก่อน
เนี่ยพ่วง เนี่ย
ครับนี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับอันนี้ก็เป็น อีซู อันนี้น่าจะเป็น ที เอฟ อาร์ เนาะเขาเรียก ที เอฟ อาร์ ใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหม นี่ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับในตำนานรถ ปียุคเก้าสิบของเรานะครับที่เรายังใช้งานอยู่ พร้อมทุกของใส่เพลาลอย อันนี้ก็ภายในชุดคอนโซลก็ยัง เดิมๆอยู่นะครับ บอกเปลี่ยนมานิดนึง ข้างหน้าก็ เพลาลอย ตามสเต็ป บะเลดนะครับรถวิ่งสับปะรดต้องใส่บะเลดนะจะได้ไม่เสีย ตัวนี้เครื่องเดิมป่ะครับ เครื่องเดิมเนาะ นี่เครื่องเดิมเหมือนกัน
ตามมาตก ตามไปเลย ไปไหน
ผมจะตามป่าไปถ่ายนะครับ
โอ้
ผมอยากได้
ยูทูบเลยมาทำยูทูบมาทำยูทูบ
ผมอยากได้งานไง เดี๋ยวครับนี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับเป็นบิ๊กเอ็มของป๋าคันสีแดงเมื่อ เมื่อเช้าที่ผมถ่ายให้ดูคันหนึ่งนะ อันนี้ก็
มันรู้มานะ
ดูเครื่องหน่อยป๋า อันนี้นะ คิว ดี สามสองอ่ะ เนี่ย คิว ดี คิว ดี สามสอง ตัวนี้ใส่ slow ป่ะครับ อันนี้ก็เกียร์ slow เหมือนกันเกียร์โฟ อินเตอร์บน
มันชนก็พอ
อืม
โอ้บางทียุบเลยนะ ยุบไล่มันดึงรถยิงกันไปไล่ไปยิงคนอยู่
อืม
มันยังหลุด หลุดไปทั้งอันเลยเนี่ยล้อต่างเลย นี่ขนาดนี้ยังหลุดอีกเลย
นี่ ตัวนี้มันมีเทอร์โบมาจากโรงงานเลยใช่ไหมครับเทอร์โบหรือว่าเรามาใส่
มีมันมียางจากโรงงานเลย
ตัวนี้นะ
เป็นตัว
เขา ตัวตัวตัว คิว ดี สามสองโรงงานเพราะว่ามันมีโบวาล์วติดมาอย่างนี้เลยนะ
อ๋อนี่เราทำเอง
อ๋อมาเจาะใส่เองครับ
ไอ้เป็นโบตัวตัวร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
ตัวร้อยห้าสิบ
ดูสิแรงไม่แรงน็อตสองตัวเอง
ขาดเลย
น้ำมันเยอะนิดหน่อย อันนี้ก็ สเต็ปเดิมเหมือนกัน คิว ดี สามสอง
เครื่องนี้มันมันไม่มีปอกนะ
อ๋อไม่มีปอก
ไม่มีต้องยกเครื่อง
นี่สายเกียร์สโล
เดี๋ยวมันจะโล่
บะเรียบ แต่คันแดงนั่นแหนบโหดกว่านี้นะป่านะ อันนี้ แต่คันนี้เครื่อง คิว ดี สามสองนี่แรงนะกำลังเหลือๆเลย ครับสำหรับคลิปนี้อากูก็ต้องฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามอากูด้วยนะครับอากูคอกซิ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ